สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆสมาชิกนะคะ วันนี้ก็มาเจอกันเช่นเคยนะคะ กับสาวอรนะคะ เลขเด็ดกับแนวทางหวยฮานอยนะคะ มัดรวม4นอยนะคะ ในงวดของวันที่ 27 เดือนกุมภาพันธ์นะคะ 2567 นะคะ วันนี้ก็มาแบ่งปันชุดสรุปโค้งสุดท้ายนะคะ ให้พี่ๆสมาชิกได้รับชมกันนะคะสำหรับเมื่อวานนี้นะคะพี่ๆท่านใดที่มารับชมนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เมื่อวานนี้ให้เด่นที่ 075 นะคะ วิ่งรูดที่ 0 นะคะ เมื่อวานนี้ 0 มาเด้งๆเลยนะคะ แต่ตัวที่เจาะเข้านะคะ เจาะเข้า 97 นะคะ เมื่อวานนี้พี่ๆสมาชิกท่านใดที่นำไปเป็นแนวทางนะคะ ก็แสดงความยินดีด้วยนะคะ เข้า 97 นะคะ พี่ๆเมื่อวานนี้ ชุดโค้งสุดท้ายนะคะ แต่สำหรับตัวเด่นนี่มาทุกตัวเลยนะคะ 075 นะคะ พี่ๆวิ่งรูดที่ 0 มาเด้งๆนะคะ เมื่อวานนี้ แต่เสียดายน้องแอดเจาะไม่เข้านะคะ เข้า แค่ตัววิ่งรูดนะคะ เมื่อวานนี้มา 02 02 แล้วก็ 06 นะคะ สำหรับ 0 เนาะ แล้วก็ท่านใดนะคะ สนใจบ้านเสี่ยงโชคนะคะ ก็ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ ก็จะเจอบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ ลองเข้าไปสอบถามดูได้นะคะ ดวงไม่เฮงดวงไม่ปังลองสอบถามบ้านแก้วไพฑูรย์ดูได้นะคะ พี่ๆเนาะ ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นะคะ สำหรับของวันที่ 27 นะคะ ก็ขอให้เฮงๆปังๆนะคะ พี่ๆเนาะ เดี๋ยวมาชมของวันที่ 27 นะคะ ย้ำนะคะว่าเป็นเพียงสูตรคำนวณ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ พี่ๆ เด่นที่ 025 นะคะโค้งสุดท้าย วิ่งรูด0นะคะ ยังเด่นที่ 0 อยู่นะคะ วันนี้เนาะ เน้นไปที่ 02 05 03 นะคะ พี่ๆ ยังเด่นอยู่ที่ 0 นะคะ 25 แล้วก็ 32 26 นะคะพี่ๆสำหรับแนวทางชุดเน้นของเรานะคะ มี 6 คู่ตัวกันนะคะ กันไปที่ 27 53 04 นะคะ ชุด 3 ตัวหางเดียว 205 นะคะสำหรับแนวทางวันนี้ขอให้ปังๆนะคะ อย่าลืมนะคะ สนใจเสี่ยงโชคบ้านแก้วไพฑูรย์นะคะ สวัสดี